Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai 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 mai. Numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei.
โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2597 โดยได้รับงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการทำการก่อสร้างขึ้นในบริเวณของสโมสรข้าราชการเก่า และในขณะที่ทำการก่อสร้าง ได้ใช้ห้องประชุมของโรงเรียนสนามบินเป็นที่เรียน รับนักเรียนครั้งแรกจำนวน 20 คน ในชั้นอนุบาลปีที่ 1 นักเรียนส่วนมากเป็นบุตรหลานของข้าราชการในจังหวัดขอนแก่น นางเรณู ภาสะทิติ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2597 การก่อสร้างแล้วเสร็จ พร้อมบ้านพักครูหนึ่งหลัง และห้องน้ำ จึงได้ย้ายจากโรงเรียนสนามบินมาทำการสอนที่โรงเรียนแห่งใหม่ ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น มีผู้บริหารที่ได้มาช่วยกันพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นไป จึงเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคมมาโดยตลอด ในทุกยุคทุกสมัยตามลำดับดังนี้ 1. นางเรณู ภาสะทิติ 2. นางสาววารี วงศ์ไทย 3. นางอำพล เมฆสุวรรณ 4. นางเกสร สานุนันท์ 5. นางกุหลาบ มูลกรัต 6. นายส.สันติสุข กุดจอมศรี 7. นายบัวเนียน นนทลี 8. นายบัวเนียน นาชัย 9. นายวิชัย ศรีสัตย์รจนา 10. นายฉลวย หล่องบุศรี และ 11. นายอภิชาติ นาเหล่า เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ตั้งอยู่ถนนประชาสโมสร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีพื้นที่ 7 ไร่ 2 งาน 94 ตารางวา ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เดิมสังกัดการศึกษาพิเศษกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2520 เปลี่ยนมาเป็นสังกัดกองการกระทรวงศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2523 ได้โอนมาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการประถมศึกษาแห่งชาติ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 ที่ตั้ง 34/1 ถนนประชาสโมสร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ 40000 โทรศัพท์ 043-332-334 โทรสาร 043-236-579 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 ประเพณีศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่รู้จักโดยทั่วไป ได้แก่ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีผูกเสี่ยว ประเพณีเข้าพรรษา และประเพณีบุญกฐิน ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย 50%อาชีพรับจ้าง 20%อาชีพธุรกิจส่วนตัว 10%อาชีพรับราชการ 15%และอาชีพเกษตรกรรม 5%นับถือศาสนาพุทธ 98%รายได้ประชากรโดยเฉลี่ย ครอบครัวละ 200,000 บาทต่อปี ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาเลิศ เชิดชูคุณธรรม นำทักษะการคิด ดวงจิตมีสุนทรียภาพ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี พ.ศ. 2560 โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ รับผิดชอบต่อสังคมโลก ก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุล ทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สามารถสื่อสารได้อย่างน้อยสองภาษา ล้ำหน้าทางด้านความคิด มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย พันธกิจของโรงเรียน 1. จัดการศึกษามุ่งพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก 2. ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพบรรลุเป้าหมายมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ และมาตรฐานสากล 3. ส่งเสริมพัฒนาบุคลากร และการบริหารทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล 4. พัฒนาการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพที่ได้รับการยอมรับ 5. พัฒนาทรัพยากร สิ่งแวดล้อม ภูมิปัญญาไทย และแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล ยุทธศาสตร์ของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นมีภารกิจหลัก และส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีการศึกษา 2557 ได้กำหนดการขับเคลื่อนกลยุทธ์ 5 กลยุทธ์ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพและการจัดการศึกษา กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่ 4 การส่งเสริมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา และกลยุทธ์ที่ 5 พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารการจัดการศึกษา เอกลักษณ์ของโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการ อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักการเรียนรู้ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ดอกบัวน้อย น้อยคอยชูช่อ เตรียมเกิดก่อวิชาปัญญาไว้ ดอกบัวบานเมื่อเราได้เติบใหญ่ สร้างสรรค์ไทยอยู่ให้ยั่งยืน สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว สีฟ้า หมายถึง ความสดชื่น สดใส มั่นใจ สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ สีฟ้าขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ สดชื่น แจ่มใส ในวัยเยาว์ พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยความมั่นใจ บริบทชุมชน โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น มีเขตพื้นที่บริการดังนี้ ทิศเหนือติดถนนเทพารักษ์ ทิศใต้ติดถนนประชาสโมสร ทิศตะวันออกติดถนนกลางเมือง และทิศตะวันตกติดถนนเทพารักษ์ประเพณี
ตื่นตอนเช้าก็ได้เจอทุกวัน เธอก็ไม่เคยที่จะเบื่อฉันสักที เรายังมีกันอยู่เสมอ กี่ปีแล้วที่หัวใจมีเธอ มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในใจ ตั้งแต่ที่เรารู้จักกัน ยิ้มให้กันทุกเช้า เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใคร อยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจ เริ่มวันใหม่ด้วยกัน โอ้โห แค่มีกันอย่างนี้ ทุกนาทีฉันมีความหมาย เป็นครอบครัวไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่มันช่างสุขใจเหลือเกิน อยากให้เราอยู่ด้วยกันเรื่อยไป เติมแต่งหัวใจให้กันอย่างนี้ตลอด จะนานแค่ไหนไม่เปลี่ยนใจ ยิ้มให้กันทุกเช้า เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใคร อยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจ เริ่มวันใหม่ด้วยกัน โอ้โห แค่มีกันอย่างนี้ ทุกนาทีฉันมีความหมาย เป็นครอบครัวไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่มันช่างสุขใจเหลือเกิน แค่มีกันอย่างนี้ ทุกนาทีฉันมีความหมาย อยากบอกเธอว่ารักหมดใจ เธอได้ยินไหมรักเธอ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจน เฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชู ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิ ยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็น